มันมีเรื่องอย่างนี้จริงๆค่ะพี่โดแล้วก็ทำให้อนาคตเราดับไปเลยอะค่ะ
เฮ้ยหนูเริ่มซีเรียสพี่อุตส่าห์พาหนูตลกตลก หนูทำเสียงต่ำ
ไม่อะค่ะมันเป็นประสบการณ์จริงนะคะพี่
หนูทำเสียงต่ำใส่พี่เลยอะแสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องราวที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของหนูแล้วมันเลวร้ายมากๆเลยใช่ไหมฮะ
หนูต้องมาเป็นสาวเย็บผ้าอยู่ทุกวันนี้ค่ะ หมดอนาคต
เออเล่าได้ไหมพี่ถามจริงๆ
ได้ค่ะมันไม่ได้ร้ายแรงมากก็คือ เขานัดทานข้าว และเราไม่ไป เขาก็ปิดทางในโรงเรียนเราตลอด เราไปเรียนก็ไม่ได้เข้าเรียนก็ไม่ได้
ฮะ
แล้วพอเราเอาเรื่องถึงโรงพัก เขาก็ ให้ผล ผลเราว่าเราไม่สามารถเรียนที่นี่ได้แล้วเพราะโรงเรียนไม่รับ เราก็ต้องออกจากโรงเรียนนะคะโดยที่แม่ก็เสียใจ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานหรือยังครับ
อะไรนะคะ
เกิดขึ้นนานหรือยังครับ
ปีสี่ศูนย์ค่ะ
ตอนนั้นอยู่มัธยม
อยู่ภาคค่ำอะค่ะจบม หก เหลืออีกแค่เทอมเดียวจบอะค่ะ
ฮะ
อ่าแล้วผอเขาแล้ว
คือคนคนนั้นก็คือเป็นครู
เป็นผอเลยค่ะ
อ่าเป็นผอ
ค่ะ เขา
ได้
ให้ชวนไปทานข้าวแล้วหนูไม่ไป
เขาก็พยายามที่จะบล็อกเราตลอดเวลา
ตัดสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไปเข้าเรียนสายอะไรก็ต่อว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วผลสุดท้ายก็ หนูก็เลยไปแจ้งความ สอนอเขาก็ฟังเรานะคะ
ฮะ
แต่ว่าคุณครูเขาเออผอเขามาเคืองเราเขาก็บีบเราออก ผลสุดท้ายหนูก็เอาเกรดเนี้ยไปเรียนที่ไหนก็ไม่มีใครรับ
สุดท้ายความฝันของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในตอนนั้นที่เรียนภาคค่ำคนเรียนภาคค่ำเนี่ยก็คือคนที่ต้องทำงานไปด้วยแล้วก็ต้องเจียดเวลามาเรียนหนังสือเพื่อที่จะเอาวุฒิการศึกษาทำให้เรามีอนาคตต่อไปตอนนั้นความฝันของน้องแสงนภาอยากเป็นอะไรในอนาคตครับ
ใช่ค่ะ อยากเป็นทหารค่ะ
อยากเอาวุธไปเป็นทหารหญิง
ใช่ค่ะเขาบอกพ่อเป็นทหาร
แต่หลังจากที่เราไม่สามารถ
แต่แต่พ่อเสียไปแล้วแล้วก็เลยต้องไปเรียนภาคค่ำไงค่ะ
ครับก็คือทำงานไปด้วยชีวิตลำบากอยากจะมีวุฒิการศึกษาเพื่อให้ตัวเองมีอนาคตเป็นทหารแต่แล้วความฝันต้องจบลงด้วยเรื่องราวที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับเราคือการถูกลวนลามทางเพศจากคนที่ชื่อว่าเป็นผู้อำนวยการ
ค่ะ
จนทำให้ต้องบีบออกจากโรงเรียน
จริงๆ
ทุกวันนี้
ใช่เขาบีบเราอะค่ะ
ทุกวันนี้ความฝันที่เป็นทหารเป็นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ก็เป็นสาวเย็บผ้าเลี้ยงแม่ไปวันๆเป็นเดือนๆนะคะพี่โด หนูชอบรายการพี่โดมากเลยนะคะ ทำให้หนูมีกำลังใจขึ้นเยอะ
พี่พูดไม่ออกอะครับ เดี๋ยวนะ เหตุการณ์ครั้งนี้ หนูตั้งสติขึ้นมาได้ยังไงครับ
หนู โทษนะคะ หนูบังเอิญโชคชะตาให้หนูเกิดมาเป็นลูกคนเดียวไม่มีพี่น้อง
ครับ
แล้วคุณพ่อก็มาเสียชีวิตคุณแม่ก็พยายามส่งเราเรียน โดยที่ขายของ แล้วเรามาเจอแบบนี้เราก็ต้องเข้มแข็งอะพี่โด เพราะว่าแม่ไม่มีใครมีหนูคนเดียว
พี่พูดไม่ออกครับ ชื่นชม
ตอนนี้หนูแอบคุยอยู่ค่ะเพราะว่าหนูนั่งทำงานอยู่ที่โรงเย็บผ้า
พี่ขอชื่นชมนะครับ หนูเป็นลูกคนเดียวแล้วก็เป็นลูกผู้หญิงนะฮะ ผ่านเรื่องราวแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ผมพี่ฟังแล้วพี่ยังจุกแทนนะฮะ
มันเจ็บปวดมันหลายปีแล้วพี่พอได้เจอเรื่องแบบนี้ก็อยากจะพูดอะค่ะ ว่ามันเป็นจริงจริงๆทำให้อนาคตของคนพังไปเลยอะพี่
ครับ ครับ
ไม่ได้โกหกค่ะเป็นเรื่องจริงค่ะ
อ่ะ สุดสุดท้ายนะครับหนูก็ตั้งสติขึ้นมาเพราะเป็นลูกคนเดียวที่ต้องเลี้ยงคุณแม่ต่อไปเพราะคุณพ่อเสียแล้วถึงแม้ว่าอนาคตอาจจะไม่ได้เป็นทหารก็ได้หนูก็เลือกอาชีพมาเป็นสาวเย็บผ้าด้วยด้วยหัวใจที่เข้มแข็งแล้วก็อยากจะเลี้ยงดูแม่ต่อไป
ค่ะ
พี่อยากให้หนูให้กำลังใจสำหรับหญิงสาวหลายคนครับที่ตกเป็นเหยื่อ ทางสังคมแบบนี้ฮะ
จริงค่ะพี่โดถึงแม้ว่า จะต่อต้านยังไงอ่ะมันก็สู้ไม่ได้หรอกพี่โดเพราะว่าเขามีอำนาจในมือไงคะ
ครับ
มันเป็นเรื่องจริงพี่ แต่ถ้าคนที่เจอแล้วก็ให้สู้ต่อไปอะค่ะ
ครับ ให้กำลังใจนะครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อน้องแสงนภาที่หัวใจเข้มแข็งเหลือเกินขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ